ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดู ในพระอุโบสถของวัดพระแก้ว เดี๋ยวไปกราบสักการะพระแก้วมรกตนะครับ ไปตามผมมาเลยครับ ตรงนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนังของวัดพระศรีนะครับ สวยงามมาก นี่ครับผมประมาณนี้เลย เหมือน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสวัสดีท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาเจ้านายนะครับสองคน มาเที่ยววัดพระแก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศในวัดพระแก้ว เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของวัดพระแก้วมาฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านให้ได้รับชมพร้อมๆกันนะครับ ไปถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญตามผมมาได้เลยครับผม สำนักงานวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติล้วนๆครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันธรรมดา คนไทยก็เลยไม่ค่อยเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ตรงนี้เป็นทางคัดกรองจุดคัดกรองก่อนที่จะเข้าสู่พระราชวังนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับทุกคน สวยมากครับวัดพระแก้วนะครับ พระบรมมหาราชวังนะครับ หรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับผม พอเราเข้ามาสู่ด้านในของวัดพระแก้วนะครับ มีความสวยงามของจิตรกรรมฝาผนังของวัดพระแก้วนะครับ สวยสดงดงามมากครับทุกคนจิตรกรรมฝาผนังเรื่องเล่าเกี่ยวกับรามเกียรติ์นะครับ ทศกัณฐ์อะไรประมาณนั้นนะครับผม ยักษ์อินทร
İkisini almıyor ama ya.
อินทรชิตนะครับ เป็นเปรียบเสมือนเทพผู้ปกปักรักษา
Var.
ประตูทางออกทางเข้าของ
Hepsi var içinde.
พระบรมมหาราชวังนะครับ องค์เทพปักษีนะครับ สวยงามครับผม ดูครับทุกคนมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติล้วนๆเลยครับผม
Şu şerefsizlerin arasında beni foto yap.
ตรงนี้จะเป็นพระเจดีย์ทองนะครับ สวยงามมาก ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูในพระอุโบสถของวัดพระแก้ว เดี๋ยวไปกราบสักการะพระแก้วมรกตนะครับ ไปตามผมมาเลยครับ
Ne yapayım?
นี่คือความสวยงามของพระแก้วมรกตนะครับ วัดพระแก้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมรอเจ้านายถ่ายรูปถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพาไปกราบสักการะพระแก้วมรกตในพระอุโบสถด้านหน้าของเรานะครับ นี่ครับผม เศร้าครับเสียใจครับผม วันนี้เข้าไม่ได้ครับ เพราะว่า พระอุโบสถในวัดพระแก้วปิดเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูความสวยงามข้างในสถานที่อื่นๆต่อนะครับผม นี่ครับสังเกตเห็นได้ว่าทุกพระอุโบสถหลังสำคัญสำคัญนะครับ จะมีศิลาแรงศิลาจารึกตั้งอยู่ทุกมุมนะครับ ทั่วทุกทิศของพระอุโบสถนะครับ ประมาณนี้เลยครับผมอืมวันนี้นะครับเราได้แค่กราบสักการะภายนอกแค่นั้นเองนะครับไปครับ เจ้านายผมไปไหนอีกเนาะตามหาให้เจอครับผม ลูกค้านักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ส่วนด้านหน้าของเรานะครับ เป็นหอระฆังของวัดพระศรีรัตนศาสดารามของเรานะครับ นี่ครับผม หอระฆังนี่เป็นหอระฆังนะครับ น่าจะมีพิธีการสำคัญอะไรสักอย่างนะครับ วันนี้มีเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมเคลียร์พื้นที่เคลียร์สถานที่นะครับ ประมาณนี้ วันนี้วัดพระศรีพระอุโบสถพระอุโบสถของวัดพระศรีปิดเร็วนะครับ ปิดบ่ายสองนะครับ
I not happy.
สำหรับวันนี้นะครับ
Benden kaçmıyorsun ama.
พระอุโบสถของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ปิดเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับ ไม่สามารถให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในโซนชั้นในได้นะครับผมรวมทั้งเจ้านายของผมนะครับ ท่านก็ไม่ได้เข้าไปเช่นกันนะครับ ตรงนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนังของวัดพระศรีนะครับ สวยงามมาก นี่ครับผมประมาณนี้เลย เหมือนการเล่าเรื่องของรามเกียรติ์แต่ละตอนแต่ละตอนนะครับ ประมาณนี้เลยครับผมตรงนี้เป็นภาพจำลองของเมืองลังกานะครับ ในเรื่องของรามเกียรติ์สวยสดงดงามจริงๆครับผมทุกคนครับ
Two, three. Oh, you can stand.
ณ ขณะนี้นะครับเราได้ออกจากโซนของวัดพระศรีนะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าในโซนของพระมหาราชวังต่อไปนะครับ ณ จุดจุดนี้นะครับเป็นประตูทางเข้าของพระราชวังนะครับ ณ ตรงนี้นะครับเป็นประตูพระที่นั่งอนันต์ ณ ตรงนี้นะครับจะเป็นประตูเข้าพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย
Aşağısını alma amına koydum.
ประมาณนี้ครับผม สวยงามครับ ฝั่งด้านหน้าของเรานะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก วันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากครับผมนี่ครับ มาเป็นกรุ๊ปมาเป็นทัวร์ลูกทัวร์ก็ประมาณนี้เลยครับผม
随便捏的吗？中国的哪？中国祖先。
拿陶瓷过来，陶瓷越是不同容易打裂，打裂了就把它原打
Kaçıyor bak. Oo, çok güzel.
นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ นักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะครับ เยอะ วันนี้ คนจีนก็เยอะครับผม วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับ เป็นกรุ๊ปเลย ในพระราชวังวันนี้นะครับ น่าจะมีขบวนเสด็จอะไรสักอย่างนะครับ ผมสังเกตว่าเห็นรถพระที่นั่งเนี่ยครับ สแตนบายอยู่ครับผม ประมาณนี้เลย มิน่าล่ะเขาถึงปิดเร็ว ปกติบ่ายสามก็ยังเข้าได้อยู่ครับผม
Demek ki yaşıyor burada birisi var ya.
นี่ครับ นี่เป็นรถพระที่นั่งนะครับ ประมาณนี้เลย ตรงนี้นะครับจะเป็นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับ สวยงามมากครับผม นักท่องเที่ยวเยอะครับผม ชาวอินเดีย เนืองแน่นเต็มไปด้วยชาวอินเดียล้วนๆเลยครับผมทุกคน นี่จะเป็นทางออกนะครับ วันนี้ไม่มีเวลาเดินครับ เพราะว่าในพระราชวังน่าจะมีงานอะไรสักอย่างครับผม ก็เลยปิดเร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Khuninnขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากทุกคนกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Khuninn_family ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ Khuninnต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ